สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึก ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขเจอรักแท้จริงๆ รอคนที่ใช่จริงๆนะคะ แล้วก็อยู่ เรียนรู้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง พิสูจน์ใจซึ่งกันและกันนะคะ ทุกคน ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ topic ของเราวันนี้นะคะ หัวใจเราความรู้สึกของเราบางทีรอคอยใครอยู่ และ topic ของเราวันนี้ก็เป็นใครรอคอย มาพบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเป็นใครนะกับคลิปวิดีโอนี้ ขอนางฟ้าก่อนเลยนะคะ ใครรอคอยมาพบคุณคะ ท่านใดได้รับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้พลังงานแห่งความสุข แห่งการรอคอยที่รอคอยการมาพบเจอกัน มาแล้ว Love yourself. Did you deserve love? ใครรอคอยมาพบคุณ เขาคนนั้นเป็นคนที่รักตัวเองเป็น บอกเลยค่ะว่า love yourself first เขาเป็นคนที่รักตัวเองเป็น ดูแลตัวเองเป็น แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่น เข้าใจผู้อื่นนะคะ เป็นคนน่ารักด้วย และคุณก็เป็นคนน่ารัก You are lovable นะคะ คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้เจอความรักที่ดีนะคะ และเขาก็เป็นคนที่ทนุถนอมน่ารักเหมือนกัน คือเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีน้ำใจนะคะ และเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นด้วย เป็นคนที่เกี่ยวพันกับท้องทะเล หรือสายน้ำแม่น้ำนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติ แล้วก็เป็นคนแบบอาจจะชอบปลูกต้นไม้นะคะฮันนีมูน เป็นคนที่ชอบเดินทาง หรือว่าเป็นคนที่รักการเดินทางนะคะ อาจจะชอบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ อาจจะอยู่ทางไกลจากคุณ อาจจะเป็นคนที่อยู่ประเทศที่เวนิสนะคะ อิตาลีแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แถวอิตาลี แถว ฝรั่งเศสอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์คือประเทศที่สวยงามนะคะจะเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ Trust เขาเป็นคนที่เชื่อใจและไว้ใจได้นะคะ เป็นคนที่รักตัวเองด้วย เคารพผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่น และเป็นคนที่น่ารักด้วยนะคะ เขารู้ว่าเขาจะต้องแบบปฏิบัติกับคนรักยังไง ปฏิบัติกับคนอื่นยังไง แล้วก็เป็นคนที่ <coughs> ขออภัยค่ะ เขาเป็นคนที่โรแมนติก สุภาพบุรุษ แล้วก็อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่มีศรัทธา เชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง เขาศรัทธาในตัวตนของตัวเองด้วยนะคะ To love สวยงามมากๆค่ะนะคะ นี่คือใครรอคอยมาพบเจอกับคุณนะคะ ก็คือ True Love นั่นเองนะคะ เขาเป็นสุภาพบุรุษอบอุ่น จิตใจดี มีเสน่ห์นะคะ เขาเชื่อเขาศรัทธาว่าเขาจะได้เจอรักแท้ และตอนนี้เขาก็เชื่อเช่นกัน เหมือนที่เราตอนนี้เราเชื่อเราศรัทธาว่าเราจะได้เจอรักแท้ คนที่ใช่เราอยู่ คนที่ใช่ที่รอคอย คนที่ใช่ที่แบบจะมาเจอกับเราที่เราจะได้มาเจอกัน ในช่วงจังหวะที่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ เขาเป็นคนที่ สุภาพบุรุษดูแล take care คนอื่นได้เป็นอย่างดี เพราะเขาเป็นคนที่น่ารัก เขาก็รู้สึกว่าและเขาศรัทธาด้วย และเขารู้สึกด้วยว่าเขาจะต้องเจอหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่น่ารักกับเขาเช่นกัน ที่มีความน่ารักที่มีความเคมีที่เข้ากัน นี่คือ This is the romance of a lifetime นะคะ นี่คือเป็นช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกเลยทีเดียว เขาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าความรักความโรแมนติกเป็นยังไง เขารอคอยมาพบเจอกับคุณ นั่นคือรักแท้นะคะ นี่คือลักษณะของเขา เป็นคนที่สูง อบอุ่น เท่ ตรงสเปค ตรงใจของคุณเลยนะคะ คิ้ว เข้ม รูป ปากได้รูป มีจมูกนะคะ จมูกก็คือได้รูปทุกสิ่งทุกอย่างได้รูปหมดเลยอย่างที่คุณต้องการนะคะ มีเสน่ห์อบอุ่นมากๆ เวลาที่คุณได้เจอกับเขาครั้งแรก คุณจะรู้สึกเลยว่า เขาจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นและดึงดูดความรู้สึกของคุณมากๆ และหัวใจคุณจะบอกว่านี่แหละคือคนที่ใช่ และคุณก็จะต้องเรียนรู้ความสัมพันธ์ กันและกัน ที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีเคมีที่เข้ากัน มีความเชื่อความศรัทธาในด้านของความรักเหมือนกัน คุณจะถูกกามเทพแผลงสอนนะคะ ให้รู้สึกว่า คนนี้คือคนที่ใช่ และคุณก็จะเชื่อใจ และก็จะไว้ใจเขา นะคะ เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาคนนี้ 6 ดาบ The Tower เขาเป็นคนมาจากทางไกลนะคะ เป็นคนมาจากทางไกล คุณกับเขาถ้าได้ พบเจอกันแล้ว จะต้องได้ไปเดทหรือว่าไปโรแมนติก ท่ามกลางทะเลหรือว่าธรรมชาติแน่นอน แน่นอนค่ะนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่กลัวแม้จะ ก้าวข้ามผ่านกับสิ่งที่ กับสิ่งที่ เลวร้าย เขาเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากมายอย่างโชกโชนในชีวิตของเขานะคะ ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมาย และก็เป็นคนที่ไม่กลัวอะไร กล้าที่จะเดินสู่กับเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการ เขาคนนี้เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าอายุมากกว่าก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย นะคะ แต่งตัวทันสมัย friendly น่ารัก ขี้เล่น นะคะ Strength The Chariot เขาเป็นคนแต่งตัวทันสมัย หรือว่าเขาอาจจะชอบแต่งตัวเป็นใส่กางเกงยีน นะคะ ประมาณนี้ ขาเดฟหรือว่าขากระบอกอะไรแบบนี้นะคะ ใส่เสื้อที่เป็นเสื้อแบบดูดีมีเสน่ห์ของเขานะคะ อาจจะไม่ใช่เสื้อยืดคอกลม อาจจะเป็นเสื้อแบบสไตล์มีคอแต่คอเปิดหน่อย หรือว่าเป็นเชิ้ตอะไรแบบนี้แขนยาวนะคะ คือแต่งตัวดูดีนะคะ ดูดีทันสมัย เป็นคนทางไกล หน้าชัดต่างชาตินะคะ ก็ได้นะคะ ทางไกลของคุณ Strength นะคะ เขาจะหลงเสน่ห์คุณมากๆเลย เขาจะพุ่งเข้ามาหาคุณเลยทีเดียว ถ้าเขาได้เจอคุณแล้ว เพราะเขาจะรู้สึกว่าเสน่ห์ความเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำแข็งแกร่ง แล้วก็มีความอบอุ่นอ่อนโยนเหมือนกับคุณ เขาไม่สามารถที่จะ หยุดหรือ เขาไม่สามารถที่จะแบบเหมือนกับว่า หยุดที่จะคิดถึงคุณได้ หยุดที่จะ หลงรักคุณได้เลย เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ความรู้สึกเหมือนความเป็น infinity ความรู้สึกแรงดึงดูดระหว่างคนสองคนที่มันรุนแรง ที่มันมีอะไรที่เคมีที่เข้ากันและคิดถึงกันเสมอ มีความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน เขาคนนี้เป็นคนที่จะลุยเข้ามาจีบคุณโดยไม่กลัวสิ่งใด เขาเป็นคนกล้า กล้าหาญ หนักแน่น มั่นคง ชาญชัย ไม่กลัวสิ่งใด แต่อาจจะกลัว <laughs> บางอย่างที่เหมือนไม่น่าจะกลัวก็กลัวนะ อาจจะกลัวหนูอะไรแบบนี้นะคะ กลัวหนู กลัวแมลงสาบอะไรแบบนี้นะคะ คือแบบเหมือนกับเขาเป็นลักษณะของคนที่มีความอบอุ่นอะ เป็น Family Man จริงๆ แต่เป็นคนที่อาจจะกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ คุณอาจจะไม่กลัวแต่เขากลัวอะไรแบบนี้ หรือว่าคุณกลัวแบบนี้แต่เขาไม่กลัว คือมันมีอะไรที่หยินหยาง เป็นอะไรที่ลงตัวด้วยกันทั้งคู่ สามารถ support สามารถปกป้องหัวใจและกันและกันได้ และเขาเป็นคนขยันด้วย เป็นคนขยันขันแข็ง รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน มีการวางแผนเป็น step ในความคิดของเขา แล้วก็ความหน้าที่การงานของเขานะคะ เป็นคนละเอียดละเมียดละไม เป็นคนที่ดูนิ่งๆ โฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับงาน โฟกัสสิ่งที่จะเดินต่อไปหรือว่าที่จะทำต่อไปได้ดี และก็ไม่หยุดโฟกัสนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำให้ได้แล้วอะ หรือว่าเขาจะต้องเอาชนะหัวใจของคุณ หรือว่าเขาจะต้องจีบคุณ หรือว่างานตรงนี้เขาจะต้องประสบความสำเร็จแบบนี้ เขาจะทำให้ได้ เขาจะหาวิธีทาง วางแผนทำอะไรคิดอะไรต่างๆได้ดี เพราะเขาจะจดจ่อและโฟกัสมาที่คุณด้วยนะคะ ทุกเรื่องที่เขาทำในชีวิตของเขา เขามีการจดจ่อแล้วก็โฟกัส อย่าง ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ ดุดัน อุอาจไม่กลัวอะไรเลยนะคะ กล้าที่จะลุยกล้าที่จะเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่คือคนที่ ใครรอคอยมาพบคุณนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับเขา ออนไลน์นะคะก็ได้นะ หรือว่ามีเพื่อนนะคะ ร่วมกันหรือว่าเดินทางไปเที่ยวแล้วก็ได้พบเจอกันก็เป็นไปได้นะคะไพ่สวยงามมากๆ นี่คือใครรอคอยมาพบ คุณนะคะ กับทุกๆคนเลยนะคะ บางท่านอาจจะได้เจอแล้วแหละนะ แล้วก็ได้ห่างออกไปได้นิ่งออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนางฟ้า There's something better ถ้าใครรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่าง มันล้มลงไปมันจบลงไปแล้ว ปล่อยไปก่อนค่ะนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เขารอคอยคุณ ที่เป็น true love ของคุณนั่นเองที่จะเข้ามา คุณพร้อมแล้ว you are ready นะคะ you are ready คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือยัง พร้อมที่จะเจอรักแท้หรือยังคะ พร้อมที่จะเจอ true love หรือยัง เขารอคอยมาพบเจอกับคุณอยู่ trust trust ออกมา2ใบ ถ้าบอกตรงๆได้เลยว่า ถ้าคุณเชื่อ แล้วคุณปลดปล่อยพลังงาน energy เก่าๆออกที่มันไม่ใช่อ่ะ คุณจะได้เจอรักแท้อย่างแน่นอน ถ้าไม่ได้ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกแล้ว enjoy กับชีวิตและมีความสุขกับตัวเอง มันยากที่จะ connect กับรักแท้ของคุณค่ะ True Love ยากที่จะรักแท้ นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Ask your angels not the right time ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ใช่นะคะ ตอนนี้นะเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ แต่เมื่อไหร่เจอจังหวะที่ใช่ คุณจะ ตกหลุมรักกัน แล้วก็ได้พบเจอกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การรอคอยมาพบกัน มันไม่ใช่ว่าจะเจอวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าเร็วๆนี้เลย มันจะต้องมีจังหวะของชีวิตเหมือนกันว่าเรา มีความสุขพอหรือยัง เราขาดเหลืออะไร เรามีอะไรในชีวิตนะคะ เราเป็นคนที่แบบต้องการ มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองหรือยัง คือมันผสมผสานแล้วมันหลายสิ่งหลายอย่างกับรักแท้แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากเจอรักแท้จริงๆ เขาจะเข้ามาในช่วงจังหวะที่ ใช่ นะคะ ช่วงจังหวะที่ไม่ใช่ เขาจะไม่เข้ามา คือมันต้องใช่ทั้งหมดเลยนะคะ การลงตัวสถานภาพทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแบบนี้นะคะ อาจนี่คือเขารอคอยมาพบเจอกับคุณ เหรียญแห่งความมั่งคั่งนะคะ เขาจะมาพร้อมแห่งการดูแล support และ take care คุณเป็นอย่างดีค่ะ Crown คุณจะได้รับเกียรตินะคะ เขาจะเคารพคุณ แล้วก็ ให้เกียรติคุณ และ คุณก็จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการนะคะ เหมือนกับว่า คนคนนี้เป็นคนที่ให้เกียรติคนแล้วก็เคารพคน เป็นคนที่ ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจได้ แน่นอน รักแท้ต้องไว้ใจและเชื่อใจได้ ถ้าไม่เช่นนั้นจะเป็นรักแท้ได้อย่างไร ถูกไหมคะ Love ค่ะ ความรัก รอคอยคุณอยู่ แล้วก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าได้เลขอะไรนะ เดี๋ยวจะต้องเปิดนางฟ้าอีกสักใบนะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่าจะต้องเปิด ขอลูกเต๋า เลข 12 นะคะ คุณจะได้เจอกับเขาอาจจะช่วงเดือนธันวาคมก็เป็นไปได้ นะคะ ใครที่รอคอยมาพบเจอกับคุณ เพราะฉะนั้นธันวาคมเป็นช่วงคริสต์มาส อาจจะปลายปีนี้ที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ เขาจะมาจาก ประเทศที่หรือสถานที่ที่มีความสวยงามนะคะ คุณมีความผูกพันกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความผูกพันที่รอคอยการมาพบเจอกัน คุณจะเหมือนกับว่าพอได้เจอกันแล้วอะความผูกพันที่มันอยู่ภายในความรู้สึกของคนสองคน จะได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวกับความรู้สึกที่คนสองคนอยากจะไป แล้วคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกัน บางท่านได้เจอแล้วค่ะ บางท่านได้เจอแล้ว แล้วก็แยกกันออกไปนะคะ บางท่านได้เจอแล้วแหละ แล้วก็เหมือนกับรอคอยการมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านยังไม่เจอคุณจะได้เจอในช่วงจังหวะที่ใช่ ที่เป็นช่วงเวลาที่ใช่ เพราะว่าช่วงเวลาที่ใช่เขาจะไม่มา และเขาจะมาอย่างกระทันหันด้วย มาอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์นะคะ มันจะไม่เหมือนคนอื่น คนที่ใช่นะคะ นี่คือใครรอคอยมาพบ คุณนะคะ กับพลังงานรักแท้นั่นเองค่ะทุกๆคน ความรัก เหรียญแห่งความ มั่งคั่งก็มาเงิน คือเหมือนกับว่าบางทีถ้ามันลงตัวแล้วอะเงินก็มาความรักก็มา หรือว่ามันจะลงตัวในจังหวะที่มันไล่เลี่ยกันนะคะ เขาเป็นรักแท้ของคุณ เข้ามา support ดูแลจิตใจ ทั้งส่งเสริมให้คุณ มีอะไรที่มั่นคง มั่งคั่งขึ้นในชีวิต และเป็นคู่ชีวิตของคุณ ที่จะทำให้คุณกับเขาได้ส่งเสริมซึ่งกันและกัน สร้างเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน จนกระทั่งมั่งมีมั่งคั่งนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือ topic ของเราวันนี้ใครรอคอยมาพบคุณค่ะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนเจอ คนที่เขารอคอยแบบนี้ ให้เกียรติและก็เคารพแบบนี้ ดั่งที่ เราทุกคนต้องการให้ความรักประสบความสำเร็จเจอคนที่ใช่ และก็รักแท้จริงๆ และมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ